จิตของพระองค์สงบนิ่ง สงบลงไป ร่างกายหายไป ลมหายใจก็หายขาดไป ในที่สุดยังเหลือแต่จิตดวงเดียวนิ่งสว่างไสว อยู่ในท่ามกลางแห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ ในขณะนั้นพระองค์จะรู้สึกว่ามีแต่จิตของพระองค์ดวงเดียวเท่านั้น ไม่มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้น ตอนนี้จิตของพระองค์อยู่ในจตุตถฌาน เป็นจิตพุทธะซึ่งบังเกิดขึ้นกับพระองค์ ถ้าจะว่าโดยจิตก็อัปปนาจิตว่าโดยสมาธิก็อัปปนาสมาธิ ว่าโดยฌานก็จตุตถฌาน ทีนี้เมื่อจิตของพระองค์ไปถึงขั้นจตุตถฌาน พอจะขยับก้าวหน้าไปสู่ อากาศวิญญาณ อากินจัญญายตนะเนวสัญญายตนะตามลำดับ ไม่ไปเช่นนั้น พอขยับจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง จิตพระองค์วกเข้าไปสู่สัญญาเวทยิตานิโรธ เรียกว่าเข้านิโรธสมาบัติ นิโรธสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิต เพื่อกระโดดก้าวขึ้นไปสู่ภูมิธรรมขั้นโลกุตระ พอจิตของพระองค์ไปสร้างพลังงานอยู่ที่ตรงนี้พร้อม จิตของพระองค์จึงเบ่งบานออกมาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่อยู่ในสัญญาเวทยิตานิโรธนั้น เป็นสมาธิที่ละเอียดสุขุมที่สุด ถ้าไม่ใช่วิสัยปัญญาอย่างพระพุทธเจ้า ก็อาจจะเข้าใจว่าสำเร็จพระนิพพานในขั้นนี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันดับหมด แม้แต่จิตวิญญาณก็ทำท่าจะดับหมดสิ้นไป จะยังเหลือปรากฏอยู่จิตที่ละเอียดที่สุด ทีนี้ในเมื่อเข้ามาถึงตอนนี้ ได้พลังพร้อมจิตเบ่งบานออกมาอีกครั้งหนึ่งแผ่และรัศมีครอบคลุมจักรวาลทั้งหมด ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก คือรู้ยมโลก ได้แก่ภพภูมิของภูตผีปีศาจ เปรตอสุรกายทั้งสัตว์นรก พระองค์รู้ในขณะจิตเดียว แล้วก็รู้ภพภูมิของมนุษย์ ซึ่งเรียกว่าโลกมนุษย์ รู้ภพภูมิของเทวดาตั้งแต่เทวดาชั้นจาตุม จนกระทั่งถึงพรหมโลกชั้นอนิจอากนิฐาพรหม พระองค์รู้ในขณะจิตเดียว นอกจากจะรู้ความเป็นไปของโลกทั้งสาม ยังรู้อดีต ชาติของพระองค์ว่าเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติ นอกจากจะรู้เรื่องของพระองค์แล้วยังรู้เรื่องของคนอื่นและสัตว์อื่นด้วย ว่าสัตว์ในจักรวาลนี้แต่ละตนแต่ละตัวเกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ อันนี้เรียกว่ารู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทีนี้ในเมื่อรู้ความแตกต่าง ของภพภูมิของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ก็มารู้กฎเกณฑ์แบ่งชั้นวรรณะแบ่งความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลาย คือรู้เรื่องการจุติและเกิดทั้งของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกฎของกรรม ซึ่งเรียกว่าจุตูปปาตญาณ แล้วก็รู้อาสวัคยญาณ คืออวิชชาโมหะอันเป็นต้นเหตุ ให้สัตว์ทั้งหลายทำกรรมไปตามที่ตนเข้าใจเพราะความรู้ไม่จริง ย่อมทำสิ่งที่เป็นบาปบ้างสิ่งที่เป็นบุญบ้าง เมื่อทำขึ้นมาแล้วก็ได้รับผลของกรรม ได้รับผลของกรรมก็แล้วแต่กฎของกรรมจะซัดให้ไปเกิดในภพใดภูมิใด ให้ไปตกนรกก็มีให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็มีให้เกิดเป็นเปรตอสุรกายเป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ซึ่ง อำนาจของกิเลสเป็นผู้บันดาลให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำกรรม ปุเพนิวาสานุสติญาณก็ดีจุตูปปาตญาณก็ดี อาสวัคยญาณก็ดี พระองค์ตรัสรู้ในขณะจิตเดียวตั้งแต่ปฐมยาม การตรัสรู้อยู่ในขณะที่จิตทรงสมาธิขั้นสมถกรรมฐาน แต่เป็นสมถกรรมฐานขั้นโลกุตตรภูมิ จิตไม่มีร่างกายตัวตนแต่สามารถรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ รู้เห็นอย่างนิ่งๆไม่มีภาษาสมมติบัญญัติจะเรียกอะไรว่าเป็นอะไร แต่จิตดวงนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆเอาไว้พร้อมหมด ทั้งปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคคยญาณ ทำไมจิตในขณะนั้นจึงคิดไม่เป็น เพราะไม่มีร่างกายตัวตน จิตของคนเราจะแสดงอาการคิดนึกขึ้นมาได้ต้องอาศัยประสาททางสมอง คืออาศัยกายนี่เองจึงจะคิดเป็น แต่ถ้าว่าจิตดวงนี้แยกจากกายไปอยู่เอกเทศส่วนหนึ่งต่างหากไม่เกี่ยวพันกัน สามารถรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่คิดไม่เป็น นี่คือธรรมชาติความเป็นจริงของจิตมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ในเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เป็นโลกวิทูแล้ว เมื่อจิตของพระองค์ถอนจากสมาธิมา พอมารู้สึกว่ามีกายเท่านั้น จิตดวงนี้จึงมาพิจารณาทบทวน ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติหนหลังได้ ว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติเคยเป็นอะไรมาบ้าง สัตว์ทั้งหลายเกิดมากี่ภพกี่ชาติเคยเป็นอะไรมาบ้าง พระองค์พิจารณาเรื่องนี้จบลงในปฐมยาม ทีนี้เมื่อพิจารณาเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณจบลงแล้ว พระองค์ก็พิจารณาต่อไป ซึ่งในช่วงนี้จิตของพระองค์ปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติ ไปพิจารณาเรื่องกฎของกรรม ว่าทำไมสัตว์ทั้งหลายจึงไปเกิดในภพภูมิต่างๆกัน ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะกฎของกรรม ภาสิทธิว่ากัมมังสเตวิภัชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้มีประเภทต่างๆกัน เกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยนั้น เมื่อพระองค์พิจารณากฎของกรรมคือจุตูปปาตญาณจบลงในมัชฌิมยาม แล้วก็ไปพิจารณาเรื่องกิเลสอาสวะ คืออวิชชาความรู้ไม่จริง ว่าสัตว์ทั้งหลายทำไมจึงต้องทำกรรม ทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้าง เพราะความรู้ไม่จริง แล้วก็ทำกรรมไปตามตนที่ตามที่ตนคิดว่าถูกต้อง แต่ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเป็นทั้งบุญเป็นทั้งบาปมีทั้งดีมีทั้งชั่ว เมื่อทำลงไปแล้วมันก็เกิดวิบากคือผล เมื่อได้รับผลของกรรม กฎของกรรมก็ส่งหนุนให้เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้น เรื่องนี้พระองค์พิจารณาจบลงไปในปัจฉิมยามคือจวนใกล้รุ่ง ในเมื่อพิจารณาสามอย่างนี้ตามลำดับยามทั้งสาม คือปฐมยามพิจารณาเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณ มัชฌิมยามพิจารณาเรื่องจุตูปปาตญาณ ปัจฉิมยามพิจารณาเรื่องอาสวัคยายาอาอาสอาสวะกิเลส ในเมื่อพิจารณาจบลงไปแล้วจิตยอมรับสภาพความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้เห็นมานั้นเป็นความจริงแท้ไม่แปรผัน อรหัตมรรคญาณจึงบังเกิดขึ้นในขณะจิตนั้น แล้วก็ตัดกิเลสอาสวะขาดสะบั้นไป จึงทำให้พระองค์ สิ้นภพสิ้นชาติ สิ้นอาสวะกิเลส ถึงซึ่งความบริสุทธิ์สะอาดโดยสิ้นเชิง แม้กิเลสน้อยหนึ่งเท่าธุลีไม่ได้มีเหลือติดอยู่ในพระทัยของพระองค์อีกแล้ว แล้วกิเลสทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะมาประทุษร้าย ดวงจิตของพระองค์ดวงนี้ให้เศร้าหมองอีก ก็เป็นอันว่าบรรลุถึงแดนอมตะ จึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้นสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่มุ่งหวังจะปฏิบัติสมาธิให้ได้ผลอย่างแท้จริง อย่าไปข้องใจสงสัยในหลักและวิธีการ เราจะเอาบริกรรมภาวนาคำไหนก็ได้ ถ้าใครนับถือศาสนาคริสต์ให้บริกรรมภาวนาเยซู ถ้าใครถืออิสลามให้บริกรรมภาวนาถึงพระเจ้าอาละอาลา ถ้าใครถือศาสนาพุทธให้ภาวนาพุทโธ เมื่อท่านตั้งใจภาวนาจริงๆเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ จิตหยุดนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน มีแนวโน้มเป็นอย่างเดียวกันหมดเพราะสมาธิเป็นสัจธรรมมีหนึ่งเดียว จะแตกต่างกันไม่ได้ แต่วิธีกรรมนั้นเราอาจจะใช้อุบายวิธีต่างกัน แต่ผลลัพธ์ก็คือสมาธิอันเดียวกันนั่นเอง บรรดาครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐานในปัจจุบันนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งรู้หลักวิธีการตามตำรับตำราแต่ทำสมาธิไม่เป็นก็ไม่รู้เรื่องของสมาธิ อีกประเภทหนึ่งรู้หลักวิธีการทำสมาธิเก่งมีประสบการณ์มาก ย่อมเข้าใจในเรื่องสมาธิดี ความเข้าใจคำว่าสมาธิของคนในปัจจุบันนี้ก็มีสองอย่าง อย่างหนึ่งผู้บริกรรมภาวนาน้อมจิตบังคับจิตให้หยุดนิ่ง เมื่ออาศัยความคล่องตัวชำนิชำนาญเราต้องการจะให้จิตของเราหยุดเมื่อไรก็ได้ เมื่อจิตหยุดแล้วเราก็ต้องตั้งใจประคองจิตให้หยุดนิ่งอยู่ อันนี้มันเป็นแต่เพียงความสงบที่เราแต่งเอาได้ไม่ใช่สมาธิ แต่สมาธิที่แท้จริงนั้นในเมื่อจิตหยุดนิ่งได้ แล้วจิตแปลสภาพไปเป็นอย่างอื่น คือนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานหรือรู้สึกแจ่มแจ่มภายในส่วนลึกของจิต มีความรู้พร้อมในขณะจิตนั้น ศีลสมาธิปัญญาก็รวมลงสู่จุดนั้นคือความปกติของจิต เมื่อจิตวูบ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 ลงไปสัญญาเจตนาที่จะให้จิตเป็นอย่างไรนั้นมันหมดสิ้นไป ความตั้งใจจะให้จิตสงบก็ไม่มี ความตั้งใจจะให้จิต รู้เห็นอะไรก็ไม่มี จิตจะไปสู่สมาธิขั้นใดญาณขั้นใด หรือจะเกิดความรู้ใดๆขึ้นมาจิตจะปฏิวัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราไม่ได้ควบคุม เราไม่ได้มีสัญญาเจตนาใดๆที่จะไปควบคุมจิต หรือเราไม่ได้ตั้งใจจะน้อมจิตไปรู้ไปเห็นอะไร แต่จิตจะปฏิวัติตัวไปรู้ไปเห็นเอง ซึ่งเรียกว่าเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ อันนี้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิอย่างแท้จริง ทีนี้ในเมื่อจิตของเราเป็นสมาธิแล้วทางไปของจิตมันจะมีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งจิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน แล้วก็สงบละเอียดละเอียดละเอียดจนกระทั่งร่างกายตัวตนหายไป อันนี้จิตสงบเป็นสมาธิในสายฌานสมาบัติ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสมาธิในฌานสมาบัติแต่เราก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติ ซึ่งจิตจะปฏิบัติตัวไปเองโดยอัตโนมัติจะเป็นอย่างไรก็ตาม ทีนี้อีกสมาธิอีกแบบหนึ่ง บางทีเราอาจจะภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธสองสามคำ จิตมันวูบลงไปนิดหนึ่ง ความรู้ความคิดมันผุดขึ้นมาอย่างกระน้ำพุ ในลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน ในเมื่อเกิดมีสมาธิแล้ว เป็นสมาธิที่มีวิตกวิจาร วิตกก็คือความคิดวิจารก็คือสติรู้พร้อมอยู่ที่จิต ทีนี้ถ้าหากว่าจิตเกิดมีปีติมีความสุข แล้วก็มีความเป็นหนึ่งรู้อยู่ตรงจุดที่เกิด ที่จิตมันเกิดความคิด แล้วก็ไม่ได้วิ่งตามความคิดไป เพียงแต่กำหนดรู้จุดเกิดของความคิด ความคิดนั้นคืออะไรจิตไม่สนใจ ได้แต่รู้จิตอย่างเดียว อันนี้เรียกว่าสมาธิวิปัสสนา เป็นสมาธิที่เป็นไปตามแนวทางแห่งอริยมรรคอริยผล ทีนี้ในเมื่อท่านทั้งหลายทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิแล้ว พอภาวนาจิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมา แต่กายยังปรากฏจิตยังสัมพันธ์กับกายยังรู้สึกว่ากายมีอยู่ ในช่วงนี้ปีติและความสุขย่อมบังเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าจิตของเราส่งกระแสออกไปนอกจะเกิดมโนภาพคือนิมิต ในเมื่อจิตของท่านผู้ใดไปรู้เห็นนิมิตให้กำหนดรู้จิตอย่างเดียว อย่าไปเกิดความเอะใจ หรือไม่ต้องไปยึดมั่นในในนิมิตนั้นๆเพียงแต่กำหนดรู้จิตของตนเองเฉยอยู่เท่านั้น นิมิตนั้นจะนิ่งอยู่ตลอดเวลาไม่ไหวติ่ง จนกระทั่งเกิดนิมิตติดตาเรียกว่าอุคคหนิมิต แต่ถ้าว่านิมิตนั้นมีอาการเปลี่ยนแปลงย มีอาการเปลี่ยนแปลงยักย้ายไปมา หรือบางทีอาจจะเนื้อหนังของนิมิตนั้นพังลงไปยังเหลือแต่โครงกระดูก โครงกระดูกทรุดหวบลงไปแหลกละเอียดหายจมไปในผืนแผ่นดิน ในตอนนี้เรียกว่าปฏิภาคนิมิต ปฏิภาคนิมิตนี้เป็นจิตก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าหากว่าจิตไปสำคัญมั่นหมายในความเปลี่ยนแปลงก็ ก็รู้ความไม่เที่ยงคืออนิจจัง เมื่อรู้อนิจจังก็รู้ทุกขังคือความทนอยู่ไม่ได้ของสิ่งนั้น ในเมื่อรู้อนิจจังทุกขังแล้วก็รู้อนัตตาคือความไม่เป็นตัวของตัวของนิมิตหรือสิ่งรู้เห็นนั้น เราก็ได้รู้รู้ธรรม รู้ธรรมเห็นธรรม ทีนี้ถ้าหากว่าจิตของเราไม่ไปอย่างนั้น พอสงบสว่างร่างกายยังปรากฏจิตวิ่งตามลมเข้ามา มาสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย ก็จะมองเห็นอวัยวะภายในกายนี่ทั่วหมดในขณะจิตเดียวครบอาการสามสิบสอง แล้วจิตก็ค่อยสงบละเอียดละเอียดไปสู่จุดที่เรียกว่าร่างกายหาย ยังเหลือแต่จิตดวงเดียว ทีนี้ถ้าว่าจิตผ่านการสำรวจภายในคือร่างกายรู้อาการสามสิบสอง เมื่อร่างกายคืออาการสามสิบสองหายไปยังเหลือแต่จิตดวงเดียวนิ่งสว่างไสว ถ้าจิตมีภูมิพอที่จะพอที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม จิตจะย้อนมองมาดูกาย จะเห็นร่างกายขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังสลายตัวไป จนไม่มีอะไรเหลือ เมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วก็จะบอกกับตัวเองว่านี่แหละคือการตาย ตายแล้วก็ขึ้นอืดน้ำเหลืองไหลเนื้อหนังพังไปเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ยังเหลือแต่โครงกระดูกโครงกระดูกก็แหลกละเอียดลงไปหายจมลงไปในผืนแผ่นดิน ไหนเล่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีที่ไหน มันมีแต่ธาตุสี่ที่น้ำลมไฟประชุมกันอยู่เท่านั้น ในเมื่อกายกับจิตยังสัมพันธ์กันอยู่ก็ยังมีชีวิตอยู่ตลอดไป ถ้ากายกับจิตแยกออกจากกันเป็นคนละส่วน ส่วนกายก็เน่าเปื่อยผุพังไปตามธรรมชาติ ส่วนจิตก็ไปตามกฎของกรรมแล้วแต่กรรมจะหนุนส่งให้ไปเกิดที่ไหน อันนี้ทางหนึ่งที่จิตจะเป็นไป อีกทางหนึ่งถ้าจิตไม่เป็นไปตามแนวทางทั้งสองทางที่กล่าวมา พอจิตสงบแล้วจิตก็กำหนดรู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียว ในเมื่อจิตรู้อยู่ที่จิตตอนนิ่งๆจะรู้เห็นว่าจิตนิ่งๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าจิตของเรามีกำลังพอที่จะเกิดภูมิความรู้ มันจะมีปรากฏการวับแวบวับแวบอยู่ในจิต บางทีก็เป็นความคิดที่ละเอียด บางทีก็เป็นเหมือนเมฆหมอกไหลผ่านไป บางทีก็ นิ่งนิ่งว่างว่างซึ่งแล้วแต่จิตมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ทีนี้จิตไปรู้สิ่งที่เกิดดับอยู่ภายในจิตเรียกว่าจิตกำหนดรู้ความเกิดดับ ทีนี้ความเกิดดับที่ปรากฏภายในจิตนั่นแหละ เป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ เมื่อสมาธิและสติปัญญาแก่กล้าขึ้น จะกำหนดหมายรู้สิ่งที่เกิดดับว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าได้ความรู้ในทางธรรมะเป็นภาษาขึ้นมา ก็จะรู้ขึ้นมาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา อันนี้คือกฎของธรรมชาติจิตก็จะรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาเอง เอาละวันนี้ขอกล่าวธรรมะพอเป็นแนวทางแห่งการ พิจารณาของบรรดาท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะจากกันในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ การสอนสมาธิของลูกศิษย์ในห้องเรียนเป็นแนวทางที่ดีที่สุด ถ้าว่าท่านไม่ถือว่ามันเป็นของแปลกใหม่เกินไป เวลาท่านไปยืนหน้าห้อง กำลังเตรียมจะสอนนักเรียน ท่านอาจจะกล่าวเตือนนักเรียนว่านักเรียนทุกคนมองมาที่ตัวข้าพเจ้า ส่งจิตมารวมไว้ที่ตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะถ่ายทอดพลังจิตและวิชาความรู้ให้ พวกเธอทั้งหลายจงน้อมรับพลังจิตและวิชาความรู้จากครูอย่างตรงไปตรงมาอย่าผิดพลิ้ว มีอะไรก็สอนไปแล้วเตือนไปเป็นระยะระยะ ในทำนองนี้ ลูกศิษย์ของท่านจะได้สมาธิในห้องเรียนอย่างไม่รู้สึกตัว เอาขอฝากความคิดเห็นไว้เพียงแค่นี้ ในท้ายที่สุดนี้ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้จิตใจของท่านทั้งหลาย ยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยึดมั่นในเจตนาแน่วแน่ที่จะละบาปความชั่วตามกฎของศีลห้า แล้วก็ ให้จิตของท่านสงบเป็นสมาธิได้อุบายวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง แม้จะปรารถนาสิ่งอื่นอันเป็นผลพลอยได้ ก็จงสำเร็จตามปณิธานความปรารถนาในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ